พ่อโจครับ
ดี
โดนแล้วว่าได้มาเยี่ยมมายาม <laughs> พอดีมันมีโอกาสมายามกันเลยสิขอได้ทางคุณพ่อล่ะมาแบ่งปันพี่น้องซี่คือว่าเขาแถวว่าเลขทะเบียนรถห้องเงินเนี่ย
เออ เข้าแล้ว
อืมเขาตัวได้แล้วพ่อ
แปดเจ็ดเจ็ดแปดแล้วก็หกสามสามหกกันได้สาม
เออเออนี่เจ๋งออกมอไซค์ออกเดี๋ยวว่า
เออ
ปกติพ่อโจฝันเจ้าลมซีเมนต์นะสมัยก่อนเนาะ ตอนมานับกันไม่มาชวนโอ้ ฝันเลขรถนี่เขาดีฮักอยู่เด้อ
ออก เข้าอยู่
อืม
นี่ก็ฝันมันลูกชายมันก็ฝันมันก็โทรมาบอกว่าซื้อ แล้วแต่สูที่หาซื้อเอา
โอ้เขาฝันอยู่กรุงเทพ
อืม
เขาเลยโทรมาหา ฝันเรื่องขึ้นรถคันเก๋งเหรอวะ
เขาโทรมาบอก
คันไหนพอ
คันเก๋งนี่แหละ
คันเก๋งเนาะ
ที่ออกสามหกมันนะ
สามหกศูนย์สามเนาะอืม
อืม พ่อก็ฝันคันทั้งพ่อไปแล้ว
บัดพ่อไปฝันมอไซค์
ว่ารถใหญ่นี่
รถใหญ่รถใหญ่เท่าไหร่พ่อทะเบียน
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดสี่แปด
เจ็ดสี่แปด โอ้ยเนาะเสียดายเนาะ เอาพี่น้องบ่ได้มายามมันสิมายามไม่ดอกวัน ว่ายินว่าแม่เพิ่นไปเสียแล้วพ่อ
อยู่กรุงเทพ
ไปกรุงเทพเจ้อืมไปโดนไป
ไปแต่วันที่แปด
จะเปลี่ยนเนาะ ขั้วมาเพิ่นไปหยังเด้อพ่อ
หืม
เพิ่นไปหยังไปเที่ยวเด้อ
ไปอยู่น้ำลูก
ไปเที่ยวซื่อบ่
เอาพาลูกพาหลานไปเล่นน้ำพ่อแม่เขา
อืมก็จบสงกรานต์เนาะ
เออ
แต่สงกรานต์
เขาเล่นอยู่พุ่นเลย
คือว่าอาจจะไปลงมา
เออ
เลยชวนแม่ขึ้นไปเที่ยวพุ่นอืมนะครับ
เขาห่วงงานก็
ครับผม เอาวันนี้พ่อโจ้ ฝันยังไงครับวันเนี่ย
เออฝันหมาออกลูกตายนี่นะ
อืมเอามีทองอยู่ตัวนี้คนเนี่ย
เออเนี่ยฝันว่าตัวนี้ล่ะนี่
ตัวมีทองนี่เด้
อ่ามันออกลูกตาย
ตัวทองใครลองอยู่ไหม
ท้องทับแม่ไปพุ่นเด้นี่
เต้
แต่ก่อนแม่ไปอีกพุ่น
อืมอืม
มันยังไม่ทันออกอยู่นี่
เต้อืม เดี๋ยวมันทองให้ลองอยู่ไงก็จะจับวันทองน้ำ
<laughs>
พ่อโจ้ฝันเกี่ยวพันควันเลยตัวนี้ เนี่ยฝันพอฝันว่าไงครับ
ฝันมันออกลูก มันนอนออกลูก มันก็บ่ปวดท้องเป็นอย่างดอกมันออกคือรู้ตายเลยนะบอกง่ายๆมันรู้
ครับ รู้ลูกตาย
เออ ลูกสองตัวสองตัว
ออกจากตัวแล้ววะสองตัว
นั่นแหละ
อืม
แล้วก็ฝันแค่นี้เลย
ครับนี่แต่ว่าฝันหน่อยๆอืมพอเขาต้องไปตลาดเนาะ
ฝันก็รู้สึกเออไปตลาด เออ
คือฝันแล้วก็ตื่นตื่นแล้วก็ไปตลาดเลย
ไปตลาดเลย
พ่อที่ไหนแล้วครับพ่อ
เออสี่สี่ศูนย์สอง สี่ศูนย์สามไปนั่นนะ
อืมมักสันเนาะพ่อเนาะ
มากไปสามนี่คือว่าเลขพอมักสาม
ที่สุด โอ้ประมาณสามเลยเปลี่ยนตัวหนึ่งเนาะ
อืม
ให้มันวิ่งวิ่งสามเดี๋ยวพ่อ
เฮ้ยวิ่งวิ่งสาม
โอ้โหวันนี้วิ่งสามเนาะ <laughs> เอาว่าพ่อโจ้วิ่งเรียกวิ่งแม่นได้ป่ะ เอาเขียนให้วิ่งสามเนาะ มักเรียกวิ่งวิ่งสามเด้อพ่อโจว่านะครับ พ่อโจแล้วว่าหมาไก่ซีซีเนาะพ่อเนาะตายไก่ศูนย์ ตายสองตัว
ได้สองตัว
อืม
แล้วก็เลขล่างนี่พ่อมัก แปดสี่เด้อ
ล่างเนาะพ่อเนาะ
เออเอาเลขรถตัวพุ่นละเอาตัว
ครับผมอืม
สี่แปดแปดสี่พุ่นละ
ครับล่างกับซีให้บน ให้บนมาเลยไก่ตัดซีศูนย์
ตัดอ๋ออันนั้น
ศูนย์สอง
แล้ว
ศูนย์สามเท่าไหร่เนาะ
อืม
ว่าหลายตัว
คิดว่าจะมาศูนย์สามศูนย์สอง
อืม ครับผม ให้เน้นเท่าเน้นอะไรพ่อ
ศูนย์สาม
ศูนย์สามเนาะมาศูนย์สามเนาะ
อืม ไปลงที่ไม้บ่
อืม คือศูนย์สามเนี่ยพอแล้วมักส่วนตัว
เออส่วนตัว
แต่ว่าให้ตีฝันแท้ๆมันต้องเป็น
แต่ว่าวันศูนย์สอง
มันต้องมันต้องศูนย์สองนะพ่อเนาะอืม
เออ ลำตายสองตัว
เออเดี๋ยวเอฟซีจะงงว่า
เออ
เอ้าตายสองตัวขึ้นตีสามเลยว่ะเนี่ย
มักซื่อๆนี่มัก
เออมักเลขวิ่ง มักเลขวิ่งก็เลยเพิ่มขึ้นไปมันตัวเป็นสามนะครับ
เออ จะเปลือมที่มาทั้งพี่
อืม
มักซื่อๆแต่ว่า
อืมนี่นี่
แล้วแต่เขาสิตัดซื้อเอา
นี่ตัวพอฝันว่ามันรู้ลูกตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
อืม
อืมตัวนั้นแหละครับ อืม
เห็น
โอ้มาท่มจังหวะเนาะพ่อเนาะท่มก็พอดีฝันพอดี
มาทมตัว
อืมมาท่มพอฝันพอดี
บ่ซื้อจักเที่ยเนาะ
เป็นเป็นคนที่ฝันเนี่ยบ่ซื้อมาพ่อ
บ่
ให้แม่เพื่อนมาอยู่บ่ซื้อเลย
บ่ซื้อ
แม่เพื่อนอยู่กับบ่ซื้อ
เออ
พี่ตาเว้าสู่ฟังอะไรแต่เล่าซื้อบ่ซื้อ
แต่ว่าฟังแล้วแต่ซื้อบ่ซื้อ
อืมก็เลยแต่เล่า
ว่าบ่ซื้อก็ช่วงไปส่งเขาไปซื้อลอตเตอรี่อยู่
โอ้ลอตเตอรี่ซื้ออยู่
อืม หาหนึ่งสามสองไปได้หนึ่งสองสามเนาะ
อืม
ได้ ถ้าได้สามสองก็จะถึงอยู่
ครับผม
ไปซื้ออยู่ เขาก็บิน
ครับผม เอานะครับโชว์ตัวเลขของพ่อโจในวันนี้เด้อนะครับ คุณพ่อโจว่าฝันว่า หมาออกลูกตายตายสองตัวนะครับรู้ลูกว่าซั่นว่า พอแล้วตีสี่ศูนย์สองเนาะนะครับแต่ว่าเพิ่นพอเรามักวิ่งสามแล้วสี่ศูนย์สามนำเพิ่มตัวหนึ่งเพิ่นมานะครับมาแล้วก็ตัดให้สี่ ศูนย์ สองศูนย์แล้วก็ศูนย์สามนะครับ หรือพี่น้องตีสี่สองอะไรคือกัน อืม
แล้วแต่ที่มักตัดซื้อเอา
เออตัดซื้อเอานะครับเนาะ แต่ว่ามาเลยตัดให้ สามคู่ตามหลักเลขบนเนาะล่างเนี่ยพ่อโจมักแปดสี่ตามบ่พ่อ เป็นเลขตามรถเนาะครับ
เลขรถตามรถพุ่นละ
อืมนะครับตามนี้เด้อ
ที่ออกแปดสี่สี่แปดมั้ง
อืมแต่ว่าให้ถามว่าวงตัวไหนพ่อเพราะว่าวงศูนย์สาม
ศูนย์สาม
มักศูนย์สามเนาะเนาะ
มักเด้นี่แต่ว่าเราจะผู้ใดสิมักตัวใดเด้นี่มัก
มักส่วนตัวเด้ ครับแต่ว่าฟันเนี่ย พอกตีสี่ศูนย์สองกันอยู่
ตีสี่ศูนย์สอง
ครับแต่ว่าศูนย์สามเป็นส่วนของมักส่วนตัว
อ่า มักส่วนตัวซื้อศูนย์สาม
อืมครับ ก็ลองกับพ่อโจเด้อนะครับก็ถือว่าฟัน งามอยู่ฟันหน่อยๆฟันเขียนได้เลย พูดถึง
บ่ได้ฝันหลายเด้ล่ะ
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ฝันเกี่ยวกับสัตว์อยู่บ้าน มักจะแม่นอยู่เด้ตามผมเคย เขาเจ้าให้โชคจังซี่นะ เขาเลี้ยงเขาดีแง่งเขาดีเขาให้โชค
ยังพ่อนี่ติ ฝันเกี่ยวกับรถแล้วก็ฝันเกี่ยวกับเล่นแทงไฮโลนี่แม่นอีหลี
อืม แม่นอีหลีเนาะพ่อ
แม่น
อืม ถือว่าแปลกเนาะ บ่ได้แท่งเจ้าของเงินน่ะ
บ่บ่ได้ฝัน
บ่ได้ฝันเลยนะ
เออ ส่วนมากงานศพงานหยังไปนี่บ่เคยไปนะ
อืม อืม
แต่กี้ไปเบิ่งเขาเด้
โอ้มักเป็นคนมักเบิ่ง
ไปเบิ่งเขาเด้แล้วก็กลับมานอนฝันกัน
อืม ให้ เบิ่งเรามาฝันนี่ก็แม่นอยู่
เออ แม่นอยู่
อืมแต่ว่าชีวิตจริงเป็นคนบ่เล่นไฮโล บ่เล่นการพนันเนาะ
บ่เล่นกันมานั่น ว่าบ่เล่นก็เล่นแต่ว่ามันบ่มักอะนะ
ครับ
เว้าก็บ่
แม่นี่ครับหมอ
เล่นอยู่
หมอเราก็บ่มักคือกัน
อืม
ถือไปเท่าไรก็บ่เท่านั้น
หมดเท่านั้นแหละเนาะเล่นเนาะ
<laughs> ครับดวงของบ่ดวง
<laughs>
เลยเจ้าว่าดวงของมันบ่ดีมันเป็นทางนี้นะวะ
เออ งั้นเขาจะว่าเล่นอยู่เนาะ
อืม ไอ้ดวงมันสิไปทางนี้มันบ่ง่ายๆดอก
เออบ่บ่ ดวงบ่ให้ดอก
ครับดวงไปง่ายนี่เที่ยงได้ก็สิถือดอกเว้ยอันนี้
เออ
ถือไปลอยก็บ่ลอยเนาะ <laughs> อืมซื้อหยังล่ะพอตัวมันทองน่ะ
ชื่อหมิง
ฮะ
หมิงเทียน <laughs> หลานจังชื่อไอ้หมิง
หนิง
หมิงหมิง
หมิง
หมิง
โอ้ซื้อแปลกเนาะ <laughs> ท้องใหญ่อยู่
ว่าท้องใหญ่กว่านี้เด้กี้นี่
เออ
เดี๋ยวนี้มันคือยังลดบ่
เออรถเนาะ
มันจะลุก
ไม่สิรู้ดีจังเหรอ
นี่ว่า
โอ้ย
แต่โดนเนี่ยมันพอออกก็ดิ
เออแปลกอยู่เนาะพ่อ
พอออกแล้ว
เอาเบิ่งเนาะพ่อโจสิฟันแม่นบ่เอาเบิ่ง
เบิ่งกัน
ถ้าเบิ่งเนาะ
เออ
ว่ามันสิออกให้เฮาบ่หรือสิรู้ดี
แต่ว่าจะเพิ่นฝันแม่นดีๆฝันเกี่ยวกับหมาออกลูก
อืม เพิ่นฟันมันสิเป็นได้พอออกจำนวนเลยบ่
ออกเลยออกจำนวนตัว
โอ้ปกติสมมุติเราฟันออกหาตัวเราจริงเลย
ก็ตีห้าหนึ่งห้าศูนย์ไปห้าสี่ไปจังซี่แหล้ว
อืมแต่ว่า
หมาเนาะหมาออกลูกหมาผู้หมาตัวเมียแม่นบ่ล่ะ
ครับ อื มหายตายนี่เราก็ตีศูนย์ไทยโลดคือกันเห็นบ่
เออตายก็ตีศูนย์เขา
เราตีลักษณะเดียวกันบ่
เออ
โอ้เนาะเอาลองเบิ่งพี่ ลองเบิ่งพ่อโจเบิ่งนะครับเพราะว่า แม่เพิ่นนี่เราฟันลักษณะนี้เราว่าแม่นคักบ่ล่ะว่า
แม่น ถ้าหมาอีกล้วยตัวใหญ่ ออกลูกสี่ตัวตายตัวนึง
อืม
มันก็ซื้อ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ศูนย์เอาไว้นานน่ะ
อืม
ศูนย์หนึ่งสี่นั่นแหละมันซื้อ
ถือนี่แต่ว่า
เทกันนะ
โอ
ออกถึงสี่แล้วนะ
้ ครับโอ้ลักษณะเดียวกันเนาะ แสดง
เฉพาะงั้นมันจะเท่าเลขออกหนึ่งสี่นี่จะเพิ่นถึงรอดอยู่แล้วเขาว่า
แสดงว่าจำนวนนี่ก็สำคัญเนาะเพราะว่าเราฝันเราตายตัวหนึ่ง
อืม ตายตัวนึง
เพิ่นก็ศูนย์ใส่แล้วก็สี่
สี่แล้วก็หนึ่ง
อื มเพราะมันสิว่าเป็นศูนย์ขนาดกันอยู่พอนั่น
ก็นั่นแหละพ่อก็ยังว่าศูนย์สี่สองศูนย์สี่สามไป
เออ มันจะเป็นศูนย์
พ่อก็ยังบอกอยู่ดิแต่ว่าไว้หลังก็
อืม
ไว้ให้เขากลับเอาให้เขาซื้อเอา
เอออืมอืม มันจะสิขอตัดสี่สองนำเพราะว่าอาจจะเป็นศูนย์สี่สองก็ได้ที่แรกว่าสิบ่เขียนดอก
เออเอาสองตัวใส่ไว้ให้เขาเนาะ
เอ อ อืม ที่แรกว่าสิบ่ตัดสี่สองดอกพอเราบอกลักษณะนี้แล้วเขาเลยหารเป็นขึ้นไปแม่ทีมว่านะเอาศูนย์ไปข้างหน้านะ
สองศูนย์สอง
เออ
สองศูนย์ก็ได้สี่สองก็ได้
อาจจะเป็นศูนย์ ศูนย์สี่สองก็ได้
อืม ส่วนมากพ่อตายนี่ส่วนมากก็ไว้นานมันก็ไว้หลัง
อืมนะครับ สี่ศูนย์
ส่วนมากก็ไว้นานละเพราะว่ามันตายตายมันตายแม่นบ่ล่ะยังออกแม่นบ่ล่ะ
ศูนย์ เออ อืม
ถ้าออกมาแล้วตายนี่ยังตีไว้หลัง
เออ
แม่นบ่ล่ะนี่มันตายแล้วมันยังออกได้นี่ความฝันของพ่อนั่นน่ะ
อืม โอ้ที่จริงพ่อที่จริงพ่อไว้วางได้ก่อนว่าสี่ศูนย์สี่สองบ่
เออ
โอ้แสดงผมเขียนผิดตัวเนี่ย เอาไหมไหมศูนย์
มันตายแล้วได้ยังออก
โอ้ศูนย์สี่สอง
เออ
ศูนย์สี่สามเนาะ
เออ
เอ้ยได้ถึงตัวเนาะพ่อเนาะ
เออ
อืมอืมเข้าใจแล้วก่อน
ให้ก็ตัดซื้อเอา
ตัดศูนย์สอง โอ้ศูนย์สี่ตัวเนี่ย ศูนย์สี่ สองศูนย์ อืม
สี่สองไปเถอะ
อืมสี่สอง
ก็ซื้อไป นั่นละ
อืม
แค่สามตัวหนึ่งก็พอแล้ว
พอแล้วพอเนาะ
อืม อันนั้นเลขพ่อมักก็ซื้อดอกสี่สาม
ต้อง เออสี่สาม
ศูนย์สี่สามหนึ่ง
อืมอืม เอาไงเขาตัดตัดตรงตัวของอันไม้หลีไปเลยเนาะ
เออ
สี่สามเนี่ย
มันตายแล้วเนาะมันยังออก
อืม
แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
เออถ้าออกมาตายยังเอาไว้หลัง
แต่ว่าแปดสี่ฝากไว้เลขตาม เลขกลางเนาะมากลางเนาะเนาะ
เออเลขล่างแปดสี่
ครับผม
ตามเลขที่เราตามมัก
อืม
ก็คือว่าบ่ ต้องมาแหละสอง สองกับสาม
อืมสองกับสามเลยพอ
อืมต้องมาแท้ บ่พลาดนะ
เอาหน่อยครับขออนุญาตแก้ไขตัวเลขเด้อนะครับ พอไปว่ามาพอโจว่าศูนย์สี่สองครับศูนย์สี่สองศูนย์สี่สามนะครับตัดให้สี่ศูนย์สองศูนย์แล้วก็สี่สองนะครับพอโจว่าซ้ำนี่แหละ
ตามได้
สี่สามเนี่ยพอโจมักส้นตัวแล้วสามใส่ให้เป็นศูนย์สี่สามแต่พี่น้องตัดเอาเด้อนะครับ อาจจะตัดเป็นศูนย์สี่สาม ศูนย์สี่สี่สามก็ได้นะครับ
เลขมากคือไม่ใช่เลขฝัน
อืม มันเรียกมากเนาะแต่ว่ามักอีหลีเนี่ยให้ว่าไงตามฝันเนี่ยมันต้องเป็นศูนย์สี่สองนะพ่อเนาะ
เออ
เพราะว่าศูนย์สี่สองนะครับตัดให้สี่ศูนย์ สองศูนย์แล้วก็สี่สองให้โชคให้มาเนาะพ่อโจในวันนี้เด้อนะครับ อืมเราดูสิมาทายเทียอากาศที่มีโชคในวันนี้ก็ได้ สำหรับความฝันของพ่อโจนะครับโชคโชคมันกันสุขสุขคนคุณพ่อกำลังเห็ดของของคุณยายนะครับ อ่าขอบคุณคุณพ่อโจหลายเด้อนะครับ ที่แบ่งปันในทางนี้พี่น้อง เอฟ ซี โชคมันครับสวัสดีครับ